เอินก่อนเอินดีก่อน เอินตาก่อน ตาตาตาจ๋า เออตาเออ เอินก่อน อ่า เอินเลย ตาจ๋า ว่าไหม สละอีจีจีสละอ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 ีจะดีดีดีสละอีสละอี สละอี เออน่ะ เออไปอีกแล้วอาจ๋า เออ เออตาจ๋าแอบเพื่อน
จะได้กินแห้งเนาะ
เออ ตาจ๋า
เอาเนี่ยไม่อยาก โอ๊ยบอกยายเปิดให้เบิ้งแล้ว เออ
เออ เปิด
อ่า
ไอ้เหี้ยเลยตาจ๋าดิมึงเล่นน้ำจะมาเปียก เปียกเบิด ฮะฮะฮะเล่นน้ำจะเปียกเบิด
เอา โอ้ย
เรียกก่อน เห็นก้นผู้ใดเนาะนี่เนาะ เอาก้นผู้ใดเนาะ กินข้าวแรกกินข้าวต้มกุ้งเซเว่นย่างดี อ่า
มันมันมุนคือกันแล้ว
อืมจะจะว่าถอขี้โพเริ่มคือกันแล้ว
เอาบางหนึ่งคนก็ยังว่าเอาผู้ใดเป็นไผ
ขี้โพคือกันแล้วเด้อค่ะตอนนี้ อืมอืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อืมอืมยายลูกบ่ขึ้นเออ เออ
เอา
โอ้โหยัง กินข้าวต้องมักหลาย
ย่าเม ย่าเม ย่าเมเอ้ยย่าเม